สวัสดีเพื่อนๆ ชาวโซเชียลแคมทุกท่าน วันนี้อาตมาจะมาขอเปิดอก เปิดใจ ถึงเรื่องที่ค้างคาอยู่ในใจในตอนนี้ อาตมาถูกโจมตีอย่างหนักจากทั้งสื่อทั้งเฟซบุ๊กและหนังสือพิมพ์ ว่าอาตมาเป็นพระที่ไม่ดี เสพเมถุนมีลูกมีเมีย โกงเงินหลอกลวงต้มตุ๋นประชาชน ซึ่งจริงๆแล้วอาตมาไม่ได้ทำเลย เอาทีละเรื่องเลยแล้วกัน เรื่องที่ว่ามีผู้หญิงอุ้มลูกมาบอกเป็นลูกเป็นเมียอาตมานั้น อาตมาบอกได้เลยว่าไม่จริง เพราะว่าความจริงแล้วอาตมาเคยไปบริจาคน้ำเชื้อเอาไว้ แล้วโรงพยาบาลเขาเอาไปให้ผู้หญิงคนนั้น ผู้หญิงคนนั้นก็เลยมีท้อง แล้วเนี่ย ถ้าไปตรวจ DNA มันก็ต้องเป็นลูกอาตมาอยู่แล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วอาตมาไม่ได้ไปมีอะไรกับเขาเลย ส่วนเรื่องที่ว่าอาตมาโอ้อวดอภินิหาร จริงๆแล้วเนี่ยอาตมาเหาะเหินเดินอากาศได้จริงๆ ไม่ได้โม้นะ อาตมาไม่ใช่ญาติสมรัก เพียงแต่ว่าอาตมาไม่อยากทำต่อหน้าพวกญาติโยม เดี๋ยวผู้คนเขาจะแตกตื่นกันพอเห็นพระเหาะได้อย่างเงี้ยใช่ไหม อาตมาไม่อยากไปเล่นหนังแบบในเรื่องแบบพวกอเวนเจอร์ไง อาตมาอยู่ของอาตมาดีๆอย่างเงี้ยดีแล้ว ไม่อยากดัง ไม่อยากดังเลยจริงๆนะเนี่ย ส่วนเรื่องที่ว่าอมเงิน หรือว่าลวงโลก อาตมาไปลวงโลกตรงไหนฮะ อาตมาจะเอาเงินมาเนี่ย จะเอาเงินมาซื้อเบนซ์จริงๆ จะเอาเงินมาส่งเสียเด็กนักศึกษาไปเล่าเรียน เนี่ยไม่ได้ไปอุบอิบไว้ใช้เองเลยเนี่ย เอาไปให้เขาใช้หมดเลย ให้นักศึกษาใช้ ให้เมียน้อยใช้ อย่างนี้เรามาว่าอาตมาอมเงินไว้คนเดียวได้ยังไง ขอบอกได้เลยนะ เดี๋ยวอาตมากลับไทยเมื่อไหร่จะไปฟ้องให้หมดเลย โดยเฉพาะเพจเสืออ้วนขุนโจรร้ายเพชรบุรีเนี่ย อาตมาจะฟ้องเป็นเพจแรกเลย เดี๋ยวรู้เลย ไว้เจอจะๆนะ เดี๋ยวรู้